ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มากับคนเราทุกทุกคน เอาไว้คอยประคองป้องกัน
ไว้ดูแลให้โลกยังคง มีเราทุกคน ได้อยู่อาศัยร่วมกันมา
อยู่กันแสนล้านคน ลงมือคนละมือ ช่วยกัน ถ้าเรายังเห็นคุณค่า
ในเมื่อเราเป็นคนทั้งที ช่วยกันทำให้ดีดีกว่ารวมใจเข้ามา มาคอยรักษาโลกเราไว้
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันไปจะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราเนราจิตรุ่งเรือง ตัวแทนนักเรียนแกนนำนักอนุรักษ์เพื่อโลกสวย ฝ่ายทรัพยากรเพื่อการเรียนการสอน ขอเชิญชวนให้พี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเยาวชนร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อโลก โดยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามวันเวลาและสถานที่ที่นักเรียนและผู้ปกครองสะดวก และบันทึกลงในเอกสารเยาวชนร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อโลก ที่ได้รับจากคุณครูประจำชั้น ทั้งนี้นำส่งเอกสารพร้อมภาพถ่ายในวันที่นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนค่ะ ขอบคุณในความร่วมมือค่ะ